ที่โรงแรมกิจตรงวิวรีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันคนพิการสากล จังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบโล่แก่คนพิการต้นแบบ มอบกิตติบัตรแก่คนพิการดีเด่น มอบกิตติบัตรแก่ผู้ดูแลคนพิการดีเด่น มอบป้ายสัญลักษณ์แก่หน่วยงานที่จัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกคนพิการ จับรางวัลมอบแก่คนพิการจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับนายกเหล่ากาชาดมอบสิ่งของให้กับหน่วยงานด้านคนพิการ ห้า หน่วยงานประกอบด้วย สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านอุบลฮักแพง ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวนาลัย ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านธงปูนเผ่าพนัส โรงเรียนอุบลปัญญานุกูล และศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ พร้อมเยี่ยมชมผลงานนวัตกรรมด้านคนพิการ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของคนพิการ รวมทั้งกิจกรรมอื่นๆภายในงาน สำหรับการจัดงานดังกล่าว องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ สาม ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคนพิการสากล เพื่อเป็นการรำลึกถึงวันที่สมัชชาใหญ่แห่งองค์การสหประชาชาติ เป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ลดความเหลื่อมล้ำ เสริมสร้างสังคม เพื่อให้คนพิการได้รับการพัฒนาศักยภาพ การคุ้มครอง และส่งเสริมสิทธิการจัดสวัสดิการด้านต่างๆ อย่างเสมอภาค เท่าเทียม ทั่วถึง และเป็นธรรม
สอง องค์สี่ชุดและศูนย์การศึกษา ได้มองเห็นนะคะ และก็ในโอกาสนี้นะคะ ถือใบมาด้วยนะคะถือใบมาด้วยนะคะ